ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้ากับตุ๊กกี้ที่ 69 Car Auto Used นะ วันนี้ตุ๊กกี้จะมาแนะนำลูกค้าแบ็คลิสต์นะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่ามาออกรถที่ 69 Car Auto Used นะคะ ลูกค้าไปฟังกันเลยค่ะ บอกลูกค้าก่อนเลยว่า 69 Car Auto Used นะคะ สร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าโดยมีหน้าร้านจริงนะคะ ลูกค้า ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนั่นเอง จุดสังเกตง่ายๆของเราเลยนะคะ ลูกค้าคือเต็นท์ของเราจะอยู่ติดกับ ปั๊มปตทแล้วก็ศูนย์นิสสันนะคะ ลูกค้า ของเรานะคะ ลูกค้ามีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะนะ มีทั้งตอนเดียวแคปแล้วก็4ประตูนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรถที่เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าได้เลย เลือกออกรถกับเราที่นี่ 69 Car Auto Used นะคะ ก็คือของเรามีข้อดีแล้วก็จุดเด่นชัดเจนเลยนะคะว่าที่นี่ออกรถง่าย แล้วก็ได้รถชัวร์ 100% ค่ะ ออกง่ายในที่นี้นะคะ ลูกค้าหมายความว่ายังไงก็คือ 1 เลยเอกสารของเรานะคะ ลูกค้าใช้น้อยก็คือใช้เอกสาร 2 อย่างสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชน 2 นะคะ ลูกค้าคนค้ำนะ คนค้ำของเราใช้แค่ 1 คนเท่านั้นนะคะ คนค้ำ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านนะคะ ก็คือได้ทุกอาชีพเลย แต่ขอให้มีอาชีพที่ชัดเจนนะ ก็คือขออายุ 25 ไม่เกิน 55 ปี ข้อ 3 นะคะ ลูกค้าเช็คเครดิตนะ ของเราเป็นการเช็คเครดิตแค่เบื้องต้นนะคะ ลูกค้า ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขเราตรงกัน อันนี้คือสามารถออกรถที่ 69 ค่ะได้เลย เรื่องเงินดาวน์นะคะ ลูกค้าที่เต็นท์ 69 Car Auto Used ของเราเนี่ย เงินดาวน์เริ่มต้นเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะ ก็คือจริงๆแล้วเงินดาวน์ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถแบ่งจ่ายได้ 2 งวดด้วย งวดแรกจองทำสัญญานะคะ ลูกค้ารอรับรถ 2 เดือนตามเงื่อนไข ที่เหลือก็ไว้จ่ายวันรับรถได้เลย ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ไม่มีเงินก้อนเนาะแบบไม่พร้อมดาวน์เป็นเงินก้อนอะไรเงี้ย ลูกค้าก็สามารถออมดาวน์หรือว่าผ่อนดาวน์กับทางเต็นท์ได้เลย โดยเงื่อนไขออมดาวน์เริ่มต้นเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้ารอ 2 เดือนเนาะก็คือเป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าจริงๆแล้วเราให้ลูกค้าใช้เอกสารแค่ 2 อย่างเท่านั้นเนาะสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ดังนั้นเราจึงต้องใช้ระยะเวลาในการเดินเอกสาร และเช็คสภาพรถให้พร้อมปล่อยถึงมือลูกค้านั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กกี้และ 69 Car Auto Used ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะตุ๊กกี้และ 69 Car Auto Used ขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้า บ๊ายบาย